ลายเซอร์กิตอยู่ไหนวะลายเซอร์กิตอะต้องมาหาอีกโอ้ยคนดูไม่ก็จะไม่ให้กูนอนเลยเนาะ ใช้กูแต่งรถอีกไอ้เหี้ยกูต้องมาแต่งเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนอยู่ละ เฮ้ยมันจะไม่มีแน่วะไอ้เหี้ย ไม่มีได้ไงวะ ตอนประมูลยังมีลายแข่งอยู่เลยอันนี้อะไรอ่ะเหลืออะไรอ่ะอันนี้เลี้ยนอะไรครับเนี่ย ไอ้อะไรสนามมาอะไรสนามมา โอ้รอเลยเหลืออะไรเนี่ยเหลืออะไรเนี่ย เฮ้ยฟิล์มดำก่อนเลย ไม่เล่นละ แข่งไหมครับน้องแข่งไหม
ฮะ
แข่งไหมครับน้อง อันนี้จูนนะครับเนี่ย
ยัง
ต่อให้ก่อนได้ถอดกันเร่งด้วยสภาพแล้วกลับเจอก็ไม่เจอ ถอดของเสียตังค์ปะวะ ไว้ตายห่าเสียตังค์ ช่างแม่งแล้วกัน ถอดเล่นไปก่อน อ๋อนี่สีดิสเบรกเหรอ เอาไม่ล้อเป็นสีนี้วะ คือตอนแรกล้อเป็นสีดีเหรอมันต้องเป็นสีดำไม่ใช่เหรอล้อ ตอนแรกสีรถกูแปลกๆวะ น่ะแอคนะสักเสาไหม คิดว่าไง เพิ่งประมูลมาแล้วคิดว่าเท่คิดว่าเฟี้ยวคิดว่าเปิดประทุนได้แล้วจะแรงกว่าว่ากันเถอะ สักเสาไม่ไรน้องเอ้ยมาแล้วนะ กูเมาแล้วนะ กูง่วงแล้วเด้อ เฮ้ยไอลายสติกเกอร์มันอยู่ไหนวะ ทุกคน ลายสติกเกอร์มันชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรนี่ เฮ้ยนี่สี่ล้อนี่สี่ล้อน้องใช่ปะ งงว่ะเฮีย โอ้โห โคตรก่ำ เชี่ยโคตรเท่อะ เฮ้ยดีเท่กว่าดีเท่กว่า ล้อกระบะซิ่ง นี่ล้อแลมโบโคตรโก้ เอามึงเลยละกัน ฮะอ๋อตังค์ไม่พอไอ้เหี้ย สัตว์สภาพที่แต่งรถไม่มีตังค์อะไรก็ไม่เอา ลายเซอร์กิตอยู่ไหนวะลายเซอร์กิตอะต้องมาหาอีกคนดูไม่ก็จะไม่ให้กูนอนเลยเนาะ ใช้กูแต่งรถอีกไอ้เหี้ยกูต้องมาแต่งเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนอยู่ละ ตอนเมื่อคนดูตลอดแต่คนดูก็ด่ากูตลอดแล้วก็สั่งไม่หยุดไม่รู้จักโตไอ้เหี้ยพรุ่งนี้กูหยุดเด้อถ้าเป็นนี้ กูประชุมแก๊งแบบไม่โกด้วยไอ้เหี้ยกูหงิดว่ะสัตว์เอ้ย ตามใจขนาดไหนเนี่ยไอ้เหี้ยตามใจแล้วเคยตวงอะ นั่นคืออศอกตลอด ไม่เคยเพียงพอ นี่ป่ะสเปเกอร์ใช่ไหมสติกเกอร์ป่ะเนี้ย ไม่ใช่วะ อ่านว่าสเปเกอร์ นี่ไง เซตเทอร์เวอร์อันนี้แน่นอนไอ้เหี้ยไม่ใช่ อันนี้ปะวะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เอ้าลายสนามไปไหนอ๋อเจอละ เฮ้ยไม่ใช่ลายสนามอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยลายสนามมาลายสนามมา โอ้รอเลยเหลืออะไรเนี่ยเหลืออะไรเนี่ย เฮ้ยฟิล์มดำก่อนเลย นี่ฟิล์มดำก่อนเลยน้อง เจอแล้วเจอแล้วนี่เอ้ยไม่ใช่ นี่ เฮ้ยมันเป็นอย่างอันสุดท้ายยังไม่มีให้กูเลยอ่ะอันไหนวะ เนี่ยอันสุดท้ายมันยังไม่เจอเลยอ่ะทุกคนอันไหนอ่ะลาย circuit อ่ะลาย circuit อ่ะ สติกเกอร์อ๋อโอเคตัวเอน้ำหน้า นี่ปะ เฮ้ยมันจะไม่มีแน่วะไอ้เหี้ย ไม่มีได้ไงวะ ตอนประมูลยังมีลายแข่งอยู่เลยอันนี้อะไรอ่ะเหรียญอะไรอ่ะอันนี้เหรียญอะไรครับเนี่ย โอ้อะไรวะโอ้ตอนกูประมูลแม่งลาย circuit ไอ้เหี้ย พอได้มาเป็นลายรถบ้านอันนี้ก็ไม่เอา เนี่ยสติกเกอร์ ไม่มี อ๋ออันนั้นมันสีแดงเหรอเดี๋ยวลองดู โทษที ง่วงแล้วงอแงนิดหน่อย เรช นี่ได้ละ อะไรอยู่เนี่ยกำจังวะ โอ้ยแม่งเอ้ย สีไม่สวยเลยอ่ะ โคตรเลือนอ่ะ โอ้แดงก็ไม่สวยเลยอ่ะโอ้อะไรอ่ะ ไม่เล่นละ
นายบีเอ็มสวยจัดเลยอะนาย
อ๋อธรรมดาครับ
สวยดีสวยดีบีเอ็มสวยดี อันนี้นี่คาร์บอนรอบคันหรือเปล่าอ่ะ
น่าใช่ครับและเวท
อันนี้
รถเซอร์กิตนะครับใช่ครับรถเซอร์กิตชุดแต่ง
ชุดแต่งอะไรครับ ชุดแต่งอะไร ชุดแต่งอะไร
เวลตี้วอลเวอร์ชัน3ครับ
สุดยอด respect จากใจคนเล่นรถเหมือนกันไง
ว่าแต่นายมายังไงเนี่ย
หืม
นายมายังไงเนี่ย
เรานั่งรถมา
อยู่ดีนายโผล่มาเลยอ่ะเราตกใจ
ไม่ต้องตกใจ เราก็เหมือน
ฮะ เอ้า ไปไหนครับน่ะ อันนี้มันเหลืออะไรอ่ะ <coughs> ได้มาเท่าไหร่ครับน่ะเปิดประทุนน่ะ <coughs> ขอบใจมากที่ตอบ ขอบใจมากน้อง สังคมที่ดี เริ่มต้นที่ Familie City สุดยอด คุยด้วยไม่ตอบ หญิงเหลือเกิน แอคนะ
เอาเหรอครับได้เรียนหรือเปล่าครับ
ฮะ ประมูลมาเท่าไหร่ครับหน้า
อ๋อนิดนึงเองครับไม่แพงครับ
เท่าไหร่นะ
ไม่แพงครับไม่แพงครับ
อ๋อ เท่าไหร่ครับไม่แพงอ่ะ
เอ้ยสวัสดีครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ไม่แพงเท่าไหร่อะครับ
17ครับ
โห ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
อยากได้มัสแตงครับ
เออรอบที่แล้วไม่มีมาแต่งใช่ไหมครับ โอ้ยเชี่ยสีนี่เขาสวย
อ่ารอบล่าสุดไม่มีครับแต่รอบที่ผ่านมามีครับ
อืม
โอ้ รถสวยๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะพี่ชาย
โหสิ่งนี้โคตรแป๊ดอ่ะ
สายเขียวเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ เออลาย circuit มันไม่มีอะครับเนี่ยผมหาไม่เจอเลย
ของแต่งมันไม่ค่อยมีเลยอะครับ มีแต่แบบพวกสีแล้วก็
อืม
ไม่รู้อะครับมีน่าจะมีแค่สีครับ
ใช่ครับสติ๊กเกอร์ไม่มีเลยของแต่งก็ไม่ค่อยมี
ใช่ครับใช่ครับ แล้วไอ้รถคุณมันถอดสปอยเลอร์ได้ไหมครับ
สปอยเลอร์คืออะไรครับ
ไอ้ตรงข้างหลังครับปีกหลังอะ
ไม่รู้ครับผมไม่ได้ลองอะไรเลยอะ
ครับครับแปด
ตอนผมประมูลผมได้ลาย circuit มานะแต่พออันนี้มันเป็นรถบ้านเฉยเลยอะ
แล้วแบบคิดว่าคุ้มไหมอะครับ คันไอ้คันนี้ใช่คันที่28M หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย
เออแอคหน่อยละกัน นานๆทีจะเจอสังคมรถซิ่งว่ะไอสัตว์แก๊ง JDM อันนี้อยู่แก๊งไหนครับเนี่ยน่าจะแก๊งใหญ่นะดูเลย
อ๋อ UDMH ครับ
โหแก๊งใหญ่ใช่ไหมครับน่ะ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับ
ใช่แก๊งที่มีบ้านปะครับ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรให้แต่งจริงเลยเนาะ ประมูลมันก็แพง เปลี่ยนได้แค่สี
จริง
อันนี้จริงครับอันนี้จริงครับบวกครับบวกบวกบวก
จริง จริง
น่าจะแบบแต่งได้เยอะอะครับแต่ไม่มีเลยครับไอ้ตรง body ครับ
มีสัก1,500ไหมครับผมขอยืมหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้เลยก็ได้ครับ
ผมขอบคุณมากนะครับผมจะเปลี่ยนสีอะ ได้1140ครับเอ้ยใครอ่ะ ใครวะ
ไอ้โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
โชโตะเออ
ครับ
ขอ1,500ดิ มี1,500ป่ะโซโตะ
ได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวไม่ต้องระบาดคนอื่นเขา 1140 1140สีอะไรนะทุกคนกูเครียดว่ะ
อย่างเงี้ยครับ
เลือกได้แค่สีอ่ะ
ครับ ราคา 300ครับคุณได้ 300ครับ
เอ้ย เจอกูเจอไอ้นี่ด้วยวันเนี้ยเอ
เนี่ยฮะรามะ
อรามาโทรมาหากูด้วย
อ่าโทรมาอยู่มาโทรอยู่
มันหายไปไหนวะหลายวันเลย
ฟาร์มอยู่ดิ คิดฟาร์มเลยครับคนเนี้ย ฟาร์มนักอะ
เฮ้ยสีขาวได้อยู่ปะวะ
ได้ ขาวดำ รู้ผมแล้วแต่ชอบผมชอบสีขาวนะ
เอามันแล้วกันไอสัตว์คิดเยอะปวดหัว
เนี่ยโคตรหลอกโคตรอันตราย
ลองหรือเปล่า
แข่งปะครับ
ลุง
แข่งไหมครับน้องแข่งไหม
ฮะ
แข่งไหมครับน้อง
โอ้ ลองหรือเปล่า
มาเลยครับน้อง
โอ้โห แป๊บนึง
อันนี้จูนนะครับเนี่ย
ยัง
อ๋อ
แป๊บนึง
ก่ออะไรครับเน้นไลเวทไอ้โง่ใส่ก่ออะไร เข้าใจไหมก่อเขาว่าใส่ตอนมี story มึงมากุ้งมาก่ออะไรวะ เน้น lightweight ดิรถเราว่ะ ปีศาจทางเรียบไอ้โง่ ไม่มีใครบัมกูทันหรอกครับ
เออเออ รำคาญครับ
พร้อมยังครับประเทศจะรีแล้วอ่ะไป
อันนี้ อันนี้
เออเอาดิเอาดิเอาดิซาด คิดว่ามึงแรงเนี่ยฮะ คิดว่าแรงเหรอมาดิดี อะไรเอาสักทางเอาทางไหนเอา กระจอก ต่อให้ก่อนได้ถอยกันเร่งด้วยเออสภาพแล้วกลับเจอก็ไม่เจอ <laughs> ตบไก่ตบไก่ก่อนนอน วิธี JDM จำไว้วิธีรถซิ่ง เฮ้ยเฮ้ยได้ของกูได้ไงวะ เออเออ เฮ้ยมันแรงกูได้ไงวะ อ่ะงงงงงง งงงง งงกันหน้างงกันหน้างงอ่า เหวอแหละเหวอแหละดูออกเหวอแหละ ฮู้
โอ้ย อะไรเนี่ยเอ็งเป็นสตรอเบอรี่หรอวะ
มัน แอคเพื่อ
ไม่พอเลยไง คนนี้ ใส่คนนี้แหละ
อันนี้รถหรือกระดาษคะ
เอ้าทำไมอะครับ
อืมคิดว่ากระดาษนะคะเมื่อกี้เห็นแบบ
อืม <laughs> มันเท่แน่ไอ้เหี้ย ชนะรถไม่เจอไหนสัตว์เหมือนแรงอ่ะ ทำฟอร์มเฟี้ยวเหมือนแรงไอ้สัตว์ที่จะได้ไปได้เข้าไปแถว
เฮ้ยเจ้าหนู